ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคม 2568 อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมาย นะครับ วันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นกระแสอยู่นะครับร้อนแหลกไปทั่วประเทศเลยนะครับการสร้างความดีของน้องน้ำฝน นะครับ น้ำใจงาม นะครับผม ที่ บ้านสาครพัฒนานะครับผม นะฮะ ก็เป็นกระแสโด่งดังนะฮะ ชาวโลกโซเชียลก็แห่ชื่นชมนะครับ ไม่ขาดสายนั่นเอง หนึ่งในนั้นก็ นายกอิ๊งนะครับ ก็นายกคนปัจจุบันนะครับผมถึงกับ ร้องโอ้โหเอ่ยปากชมนะครับน้ำฝนน้ำใจงามนะครับผมนะฮะ ก็วันนี้ก็ทีมงาน เทียบจุฑานะครับ นางเทียบจุฑาขาวขำนะครับสส พรรคเพื่อไทยพร้อม วัชรพล ขาวขำนะครับ ที่สสอุดรนะครับนำทีมหน่วยงานรุด ช่วยเหลือครอบครัวด้านเจ้าของเงินแสนรับไปทดลองงานนั่นเองนะครับ ต่างคนต่างชื่นชมนะครับตอนนี้ในโลกโซเชียลแห่ชื่นชมกันนะครับทุกรายการนะครับที่ช่องยักษ์ใหญ่ก็ออกอากาศนะ เกือบทุกช่องนะครับผม ก็เรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็นำมาเสนอออกอากาศนะครับผมนะฮะเพื่อเผยแพร่ออกอากาศอีก ทางหนึ่งนะครับเพื่อให้ทั่วประเทศได้รู้จักนะครับคนดี ศรีอุดรนะครับผมเงิน 100,000 บาทนี้ ไม่ใช่น้อยนะครับผมนะฮะเก็บได้แล้วก็เอาไป ส่งคืนให้เจ้าของนี้ ไม่น้อยนะไม่ เกิดขึ้น ก็หนึ่งในหมื่นกันแล้วกันนะครับ ที่จะให้คืนเจ้าของนะครับผม แต่น้องน้ำฝนยากจนเจ็บ ขยะขาย เจอเงินแสน ยัง ไปที่นะครับผมนำเงินไปที่สถานีตำรวจภูธรกลางใหญ่ เพื่อติดตามหาเจ้าของเงินมารับเงินคืนนะครับผม นะฮะ กันนี้ก็โลกโซเชียลแห่ชื่นชมกัน เราไปดูคลิปนะครับผม จาก เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ คลิปของ ท่านสสเทียบจุฑาขาวขำ นะครับ ที่สัมภาษณ์นะครับสดๆเลยนะครับผมสัมภาษณ์ยาย แล้วก็น้องน้ำฝน กับ คุณวัชรพลนะครับวัชรพลขาวขำนะครับผม นะฮะที่สสอุดรนี่แหละครับ ก็สัมภาษณ์เช่นกันนะครับผมก็ให้ความคิดเห็นนะครับแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะครับสสเทียบจุฑาขาวขำก็ควักเงินส่วนตัวมาละ 3,000 บาทให้กับยายแล้วก็นายอำเภอนายจรูญบูฮีรัน ก็จะช่วยเหลือนะครับ พร้อมคณะนะช่วยเหลือ น้องน้ำฝนแล้วก็คุณยาย ที่โดนตัดไฟนะครับผมค้างประมาณ800 บาทตัดไฟมาหลายเดือนตอนนี้ก็ให้ความช่วยเหลือก็คงจะไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟเรียบร้อย เราไปดูคลิปเหตุการณ์ ที่บ้าน สาครพัฒนา ได้เลยนะครับผมตอนนี้นะครับ เชิญเข้า ชมได้นะครับผมเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผม นะฮะ
ว่าน้องมีความเป็นอยู่ยังไงบ้างอะไรบ้างเพราะว่า จากข่าวเนี่ยน้องเพิ่งจะทำความดีซึ่งเป็นความดีที่ครั้งใหญ่เลยในจังหวัดอุดรธานีหรือว่าระดับประเทศเก็บเงินได้100,000 บาทเนี่ยไม่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับและส่งคืนเจ้าของด้วยวันนี้ก็เลย รีบมาครับก็มาหามาพบปะน้องก็เบื้องต้นเนี่ยครับสสอุดรธานีของพรรคเพื่อไทยทุกท่านนะครับก็รวมเงินกันจำนวน 10,000 บาทรวมกันหลายท่านเลยแล้วก็มามอบให้ครอบครัวน้องเพราะว่าทราบว่าครอบครัวน้องเนี่ยลำบากมากคือตอนนี้เนี่ยบ้านหลังที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยครับก็คือโดน
ข่าวท่านก็ ชื่นชมเขาบอกโอ้โหน้องมันมีน้ำใจดีน้ำใจงามท่านบอกว่าแสดงว่าครอบครัวเนี่ยได้อบรมสั่ง บ่มนิสัยหรือสั่งสอนหรือว่าดูแลลูกหลานดี ว่าจะไปเล่าให้นายกอิงฟังเด้อ ว่ายายเว้าซ้ำนี่แหละ ว่าได้สอนหยังหลาย
ตั้งแต่เช้าแล้วครับท่านโทรมาแต่เช้าเลยแล้วก็บอกว่าให้ตัวแทนในพื้นที่เนี่ยเข้าไปดูความเป็นอยู่น้องหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าทราบว่าน้องเนี่ยมีอาชีพเก็บขยะเก็บของขายเนี่ยก็คงจะลำบากอยู่แล้วแล้วได้เก็บเงินของคนอื่นได้ที่เป็นจำนวนเยอะมากเนี่ยยังมีความดียังมีจิตใจที่ดีส่งคืนอีก
เพราะยายเพิ่นเลี้ยงหลานมาดีแต่เจ้าเนี่ยคือเลี้ยงหลานอบรมลูกหลานได้ดีเนาะ
บ่ได้สอนเป็นในสันดานคนเอง
โอ้
มึงจะลักของคนเด้อมึงจะไปเอาของคนมาเด้อ
เว้าซ้ำนี่ อันนี้ขนาดไม่ได้สอนแต่มึงอย่าไปลักของคนเด้อมึงอย่าไปเอาของคนเด้อไม่ได้สอน
ได้บอกก็เท่านั้นเรามันก็จำเลย
ได้บอกเท่านั้นแหละมันประจำเลยดีลูกหลานเขามีจิตใจดีอบอ้อมอารี แล้วเขาก็ไม่คิดจะเอาของคนอื่นหรอกเขาว่าคุณยายเนี่ย สั่งไม่ได้สอนหรอกแต่บอกลูกหลานด้วย
บอก
บอกซื่อๆ
จำบ่จำเราก็จำบ่จำเราก็แล้วจำเอาบ่จำเราก็แล้วแต่
อย่างเงี้ย
เขาสิเปลี่ยนไป
สอสอเทียมจุฑาอย่าจัดการให้
800
800หนึ่ง
ให้แล้วนั่นล่ะ
ให้เท่านั้นล่ะให้พันเลย เอาไปแก้ปัญหาเด้อ
เอาราคาหม้อไฟล่ะ
รวมนี่เพราะว่าท่านนายอำเภอก็จะช่วยใครๆก็จะช่วยแต่ว่าแม่เทียบช่วยส่วนตัวนี่3,000เด้อ
จ้า
เอาไปจัดการซะเด้อ
เอารับมอบน้องน้องให้น้องดึง
จ้ะ แล้วเดี๋ยวจะมีของสสอุดร
ได้รับการประสานงานจากทีมงานของท่านนายกแพทองธารชินวัตรท่านนายกท่านทราบข่าวครับท่านก็ให้สสอุดรธานีเนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในเขตนี้คือสสเทพจุฑาขาวขำแล้วก็ผมวัชรพลขาวขำเนี่ยมาพบปะให้กำลังใจแล้วก็มาเยี่ยมเยียนน้องถึงที่บ้านครับว่าน้องมีความเป็นอยู่ยังไงบ้างอะไรบ้างเพราะว่า จากข่าวเนี่ยน้องเพิ่งจะทำความดีซึ่งเป็นความดีที่ครั้งใหญ่เลยในจังหวัดอุดรธานีหรือว่าระดับประเทศเก็บเงินได้100,000 บาทเนี่ยไม่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับและส่งคืนเจ้าของด้วยวันนี้ก็เลย รีบมาครับก็มาหามาพบปะน้องก็เบื้องต้นเนี่ยครับสสอุดรธานีของพรรคเพื่อไทยทุกท่านนะครับก็รวมเงินกันจำนวน 10,000 บาทรวมกันหลายท่านเลยแล้วก็มามอบให้ครอบครัวน้องเพราะว่าทราบว่าครอบครัวน้องเนี่ยลำบากมากคือตอนนี้เนี่ยบ้านหลังที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยครับก็คือโดนตัดไฟ มานานมากแล้วครับไม่มีไฟฟ้าใช้มานานแล้วก็ได้ทราบข่าวว่าค้างค่าไฟอยู่ประมาณ800กว่าบาทเท่านั้นเองแต่ก็โดนตัดมานานมากแล้วก็ตอนนี้ก็ ท่านสสเทพจุฑาขาวขำก็ได้มอบเงินส่วนตัวครับก็ให้ช่วยเหลือในการจ่ายค่าไฟแล้วก็จะดูแลน้องในอีกระดับหนึ่งต่อไปครับ ผู้ใหญ่ ทางรัฐบาลเนี่ยก็เล็งเห็นความสำคัญครับเพราะว่าการทำความดีเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องชื่นชมอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยผมกับสสเทพจุฑาขาวขำก็คงจะติดตามแล้วก็ดูแลน้องอย่างใกล้ชิดครับ เนี่ย การที่ทำความดีระดับนี้เนี่ย ทั้งที่ตัวเองลำบากอยู่แล้วเนี่ยก็คงต้องช่วยเหลือครับยังไงท่านเป็นห่วงแล้วก็อยากช่วยเหลือน้องอยู่แล้วดังนั้นตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตนี้เนี่ยก็เลยรีบมาครับ
จริงๆก็ตั้งใจจะมา ค่ะแต่ยังไม่ได้นัดเวลากันพอดีประสานงานจากท่านนายกอบตและกำนันเพชรสจ.อำพรก็เตรียมจะมาเยี่ยมแล้วก็วันนี้เนี่ยแหละนะคะ ชื่นชมขอชื่นชมน้องเขาที่คุณยาย
ต่อไปน้ำฝนคง